สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ค่ะ Hello everyone, welcome you all to semester 1 of the academic year 2022. Before starting the class, I would like to introduce myself. My name is Mrs. Tanya Siri Sithirat, or you can call me KruFai.
Wow.
I am an English teacher at Nong Wua Saw Pitayakom School. Nice to meet you all. เพื่อความหลากหลายทางภาษานะคะเดี๋ยวคุณครูขอแปลเป็นภาษาไทยนิดนึงนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ครูชื่อครูธัญญาสิริสิทธิราชนะคะ หรือว่านักเรียนจะเรียกคุณครูว่าครูฝ้ายก็ได้นะคะ คุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่นี่แหละค่ะ โรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมสพมอุดรธานีนะคะ
Wow.
เมื่อกี้คุณครูก็แนะนำตัวเองไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็อยากจะรู้จักลูกๆทุกคนเหมือนกันนะคะ ว่าชื่ออะไรกันบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นให้ลูกๆแนะนำตัวแบบสั้นๆนะคะ Good morning everyone. My name is หนูดีใจดี Nice to meet you. Good morning everybody. My name is ขยันมาก You can call me in short เก่ง Nice to meet you. Okay, good morning everyone. My name is Alice. You can call me Yes Alice. Nice to meet you. Okay, you guys did a very good job นะคะ วันนี้ก็เป็นคาบแรกที่เราเจอกันนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะทบทวนความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะยังไม่ต้องหนักมากนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องหน่วยเติมคำนั่นเองนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า affix affix นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะลูกๆนะ ให้ลูกๆทุกคนนะคะ เข้าไปใน ClassPoint เลยค่ะ เก่งๆ ครูบอกว่าให้เข้า ClassPoint อะไรนะ มันคืออะไรอะถามครูดิ เอาเธอถามครูเองตัวให้เป็นหูจักเนาะครูคะครูคะที่คุณครูว่า ClassPoint นี่มันคืออะไรเหรอคะ ClassPoint เป็นปลั๊กอินของโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ มีมาเพื่อช่วยให้คุณครูทุกท่านได้สร้างเครื่องมือคำถามเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถโต้ตอบ แสดงความคิดเห็นแล้วก็ส่งคำตอบได้แบบ real time เลยค่ะ และด้วยความ real time นี้นะคะ ที่จะทำให้กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องของเรานั้นนะคะ มีความสนุกสนานและน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ คุณครูยังสามารถทราบผลลัพธ์ในการจัดการเรียนการสอนในคาบนั้นๆ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดความรู้ความสามารถของนักเรียนได้ด้วยค่ะ ว้าว ฟังแล้วน่าสนุกจังเลยค่ะคุณครู อู้แมนครับคุณครู ผมอยากลองใส่หรอครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มใช้งาน ClassPoint กันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็ต้องมีโปรแกรม Microsoft PowerPoint แบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะมาดาวน์โหลดปลั๊กอิน หรือต่อไปนี้จะขอเรียกว่า ClassPoint ละกันค่ะ เราจะมาดาวน์โหลด ClassPoint กัน โดยทุกคนเข้าไปที่ www.classpoint.io แล้วก็ดาวน์โหลด ClassPoint แบบเป็นฟรีดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นติดตั้งให้เรียบร้อย เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัว ClassPoint จะเข้าไปอยู่ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint เลยค่ะ เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดหรือติดตั้งอะไรเพิ่มเลย
ต่อไปนะคะ เราจะมาตอบคำถามแบบเลือกตอบหลายตัวเลือกนะคะ หรือ multiple choice กันเพื่อเป็นการทบทวนความรู้จากปีที่แล้วนั่นเองค่ะ
เมื่อคุณครูนำเสนอสไลด์แล้วนะคะ จะปรากฏ Class Code มุมบนด้านขวา แล้วก็จะมีแถบปากกายางลบ กระดาน เป็นแถบด้านล่างนะคะ จากนั้นนักเรียนก็เข้าไปที่ www.classpoint.app ค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะปรากฏดังรูปเลยนะคะ นักเรียนใส่ Class Code ตามที่ปรากฏมุมบนด้านขวานะคะ แล้วก็ใส่ชื่อตนเอง แล้วกดจอยค่ะ สไลด์แรกจะเป็นคำถามแบบ multiple choice นักเรียนจะเห็นคำถามและตัวเลือกตามสไลด์ที่คุณครูแสดงเลยค่ะ โดยตอนนี้ปรากฏตัวเลือก 4 ตัวเลือกตามที่คุณครูได้ตั้งค่าไว้เมื่อสร้างคำถามนั้นค่ะ
ข้อแรกตอบหยังน้อ
พอนักเรียนเลือกแล้วกด Submit มา
ข้อแรกตอบยังวะ
จะมาปรากฏที่หน้าจอของคุณครูนะคะ ว่านักเรียนส่งมาแล้วกี่คน และมีเวลาเหลือในการส่งอีกเท่าไหร่
โอ้ข้อนี้ฉันรู้
ถ้านักเรียนส่งครบแล้วคุณครูก็สามารถ
ส่งเลย
close submission ได้ค่ะ แสดงตัวเลือกที่ถูกต้องและดู leaderboard คุณครูสามารถดูผลคะแนนของนักเรียนในรูปแบบของตารางได้ และยังสามารถส่งออกไฟล์เป็นแบบ CSV ได้ค่ะ ถัดมาค่ะ เป็น quiz แบบ Word Cloud ค่ะ นักเรียนจะสามารถส่งคำตอบได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นตามการตั้งค่าของคุณครูนะคะ จะแสดงเฉพาะคำตอบของนักเรียนเท่านั้นค่ะ คุณครูสามารถบันทึกคำตอบของนักเรียนเป็นสไลด์ได้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ จะเป็นคำถามประเภท Short Answer ค่ะคุณครู เมื่อคุณครูคลิกที่ Short Answer ปุ่มสีฟ้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเปิดรับคำตอบจากนักเรียนค่ะ โดยนักเรียนก็จะพิมพ์คำตอบเข้ามาสำหรับ Short Answer นะคะ ก็จะปรากฏเป็นกล่องข้อความขึ้นมาค่ะ โดยเราตั้งค่าให้แสดงชื่อนักเรียนที่ส่งมาด้วยนะคะ คุณครูก็จะเห็นชื่อนักเรียนที่ส่งมาด้วยค่ะ โดยคุณครูสามารถกดถูกใจให้กับคำตอบของนักเรียนได้ด้วยนะคะ คุณครู เมื่อครบแล้วก็ปิดรับคำตอบค่ะ และคุณครูสามารถกดแสดงเฉพาะคำตอบที่เรากดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถบันทึกคำตอบของนักเรียนเป็นสไลด์ได้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นแบบ Slide Drawing ค่ะ เมื่อเปิดรับคำตอบแล้ว จะปรากฏแบบนี้บนหน้าจอมือถือของนักเรียนนะคะ นักเรียนกด Open Slide แล้วก็สามารถเขียนหรือวาดคำตอบบนสไลด์นั้นได้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งกลับมาที่คุณครูได้เลย และคำถามประเภทสุดท้ายก็คือ Image Upload ค่ะ โดยนักเรียนนะคะจะต้องส่งรูปผลไม้ที่ตัวเองชอบมาคนละ1รูปค่ะ คลิกที่ Click to choose image แล้วก็เลือกรูปภาพจากอุปกรณ์ของตัวเองนะคะ นักเรียนสามารถแก้ไขภาพได้ด้วยค่ะ ปรับขนาดหรือหมุนได้ด้วยนะคะ เมื่อแก้ไขภาพเสร็จแล้วก็กดส่งมาที่คุณครูค่ะ โดยจะปรากฏเป็นรูปภาพแล้วก็ชื่อนักเรียนที่ส่งมาด้วยค่ะ เมื่อนักเรียนส่งครบแล้วคุณครูสามารถ close submission แล้วก็บันทึกรูปภาพเป็นสไลด์ได้ค่ะ จะบอกด้วยนะคะว่ารูปภาพนี้ส่งมาจากนักเรียนคนไหนค่ะ เมื่อคุณครูปิดการนำเสนอสไลด์แล้ว คุณครูสามารถดูรายละเอียดคำตอบของนักเรียน จากสไลด์ที่คุณครูบันทึกไว้ได้นะคะ เช่น Word Cloud สามารถดูรายละเอียดชื่อนักเรียนและคำตอบที่นักเรียนส่งเข้ามา ที่มุมซ้ายด้านล่างได้ค่ะ และคำตอบอื่นๆ ที่คุณครูบันทึกไว้ก็อยู่ในสไลด์เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับฟังก์ชันรีวิว คุณครูสามารถแชร์สไลด์ทั้งหมดเป็นไฟล์ PDF เก็บไว้ได้ค่ะ หรือจะแชร์ไฟล์ PDF นี้ให้กับนักเรียนเพื่อนำไปทบทวนในภายหลังได้ โดยจะส่งเป็น QR code หรือส่งลิงก์ให้นักเรียนก็ได้ค่ะ คุณครูสามารถดูคะแนนของนักเรียนจาก Leaderboard ตรงนี้ได้ค่ะ โดยตรงนี้นะคะจะปรากฏแค่ 5 อันดับแรกที่มีคะแนนสูงสุด แต่ถ้าต้องการดูของนักเรียนทุกคน คุณครูก็คลิกที่ Show Table ได้เลยค่ะ ส่วน Delete All Responses คุณครูสามารถใช้ได้ในกรณีที่คุณครูจะนำสไลด์นี้ไปสอนกับนักเรียนกลุ่มใหม่ค่ะ และนี่ก็คือไฟล์ PDF จากสไลด์ทั้งหมดของเราค่ะ
อุ้ยครูหมดแล้วบอกครับผมพันได้เศร้ามวนเลยนี่ครูนี่ยังอยากเรียนต่อนี่ผมพร้อมเลยนี่ความรู้ผมเต็มเปี่ยมเลยค่ะผม อุ้ย ClassPoint สนุกมากเลยค่ะคุณครู คุณครูคะพวกหนูเล่นอีกนะคะครับหน้านะคะคุณครู วันนี้เรียนสนุกมากเลยค่ะคุณครู เก่งมากเลยค่ะนักเรียน Ooh, it's your lunch time เวลาพักเที่ยงนักเรียนพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ enjoy your lunch ทานข้าวเที่ยงให้อร่อยอร่อย แล้วก็ see you again next time นะคะ บ๊ายบาย see ya.